สบายดีพี่น้อง มากินอันหมี่พี่น้องเอ๋ยโฮงทานบ่าวบอยตาเอิญเป็นตากล้องใหายพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ขอบใจเด้อ มามาพี่น้องแซ่บแซ่บ
ฝากติดตามช่องน้องเอิญเด้อพี่น้องเด้อ
อันเป็นวัด
อยู่
กำลังมืออีร้อยกำลังมืออีร้อยลูกมาสีเศร้าแล้วเป็นแม่มาเป็นต่ออีก
อืม
ติดกับอีก
มันน่ะอยู่ไกลกันมันน่ะอยากติดได้
เป็นแล้วก็หาเศร้าแล้วก็ขึ้นใหม่
อืมขึ้นมาเป็นแห่งนักบัดนี้ แซ่บดีเนาะกินบ่ค่ะ อืมแซ่บเนาะน้ำมีน่ะแซ่บได้
เพราะว่าเราเฮ็ดหวานมัน
อืม
มันสิต่างต่างนำข้าวปุ้นหน่อยนึง
ขอบใจเจ้าภาพหลายๆเด้อเพียงเด้ออยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย อืม ป้าลูกว่าอยู่เฮือนเอื้อยเอาให้
พากันไปหาปลาจนเมื่อยอยู่ในมาแกง
<laughs> หาอยู่ไส
ไม่เอาไป
อืมจะออกควงแท้
สองเสือไปไปอย่าเที่ยวก็ไปส่องนะการการผ้ามันเป็นหุ่มเด้ สองเสือไปส่องอยู่ในมาปลานะ
อืม
โธ่กูมาแกงปลา กูก็เข้าไปกูเออไข่บดแดงมาแกงไข่ปลาเนาะ
มาถอกเฮาน้ำนะมันอืดแล้วนี่
กูก็ไปเออเนาะอัน
อืม
ไข่บดแดงกูได้สำเนามาแกงใส่ปลา ว่าจะถามมาปลาเมนะไซ เอามาถามหากับไข่เฉย แล้วป้าบ่ได้ออกไปบ่อยู่ใต้ปลาบ่เห็นเราไปเบิ่งมันตะเกียบปลานะมันขาไป
มึงก็จะจี้กูร้ายมึงก็กูก็อายแล้ว
ยังก็
อย่าจี้กูร้ายวะ ก็เลิกโรงเรียนไปแล้วเอ้ย
มา
ไปจับป้าให้มันไปเห็นเวียกมันขยับ ไปหับเครื่องไหมให้อันเออเลยจับก็ได้
เจ้าภาพมาแล้วพี่น้อง ยังสิได้เปลี่ยนมือกล้องพี่น้องเฮาสิไปย่อของ
ให้เพิ่นไปย่อฟองพี่น้องเดี๋ยวเรากินก่อน
ย่อเข้าไปอีกนิดนึง เออ
อิ่มแล้วอ้าคืออิ่มไวใช่ปะ
เอาอยากลูกน้อยเลยบ่ได้มาอันซอยที่เพิ่นพี่น้องเอ้ย มีแต่มากิน
เอ้าเตะยังอีก
มันอืดไวๆเนาะมึงดูนะน้ำมันเฉพาะมันจังเปลืองน้ำมันบ่คือกระปุ่นเนาะ
อืดไว้ อืม มันได้คือกระปุ่นได้มีนะ
อืม
ต้องใส่ละลายไปนะมาคราวเดียวลงเบิด
อืม แค่
นี่นะ
อืมกิน พิมพ์มาจะได้
เออเขาก็ป้าไม่คุ้มมุมเลย อันนี้ของเฮากินเฮาประทานได้เก็บ <laughs> ยังเป็นมือกล้อง
จานบวงเขาเองอันนี้ถือลงมา
<laughs> บอกก่อนจะถามบอก
แตกแตก แตกหมอบ่หับเย็บพี่น้อง
<laughs>
แตกแห้งเลย
ยันถามเขาเลยตอบก่อนนะนะ
อืม อืม บ่จักแม่สิซอยเขาเจ้า
<laughs>
มาว่าสิมาซอยก่อนหักมาแต่เฮิงอะไรจะกิน
เอาไปซอยยีน้ำได้น้อยหนึ่ง
อืมว่าสิมาซอยมันหลดบ่จักแนวซอยมันหลายคน
<laughs> ไปซอยยีน้ำได้ตอนเอาประทานน้ำนะ ซอยน้อยหนึ่ง
อืดเบิ่เลยกินได้ได้บัดนี้นะ
กินถึงแขนเลยแหละ
จังหวะแค้นอึดอัดอึดอัดอยู่นี่
<laughs> ห่อนลงห่อนลง
อืม
แขนก็ห่อนลง
แซ่บเจ้าที่แต่ว่ามันมันอืดไว้
อืดไว้ต้องใส่น้ำดู
อืม
เอาใส่น้ำอีกที
น้ำมันยังบ่ละไว้เขาเจ้าซะ คุณยังบ่ได้กินก็มี อิ่มแล้วดาว
เอามาถามหาน้ำอารมณ์เบิดแล้ว
แค้นพี่น้องเอ้ยแค้นแค้นขอเอาคำนี้จะไปหยุดไปกินน้ำก่อนบ่ไหว
<laughs> แขนแห้งแล้ว
อืม อืม แพ้ เฮากินแล้วมาต่อซะจ่อยกินเด้อพี่น้องเด้อว้างามอีพี่น้องนางเลิศเลอแห้งอีหลี
ดูดูสังเกตคิวนั่งนะ ไม่กินไปได้ไหมมันคือซิม
ให้กันได้ซีมนี่เฮ้ย
แม่
อืม เฮ้ยมันบ่เห็นคิวมึงเฮ้ยหมวกนะเอาออกก่อนเฮ้ย เออ
น้อง
เอาเฮ้ยเอาออกให้มันบ่คือหมวกนะเอาออกเออ
น้อง
เลิศเฮ้ย
ซีพัดมาค่ะ
เก็บสีผักมาบ่สีส้มนะ
จ้า
อืมเฮ้ย งามอีหลี แซ่บบ่
แซ่บแซ่บน้อง
แซ่บแล้วเนาะแซ่บอยู่ได้จะซิมแล้ว แซ่บแซ่บ
อะไรกินนะ ดูสิน้อง
เขาจะเห็นยังกันเนาะทางน่ะ
อยากนุ่งเด็ก
อืมพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงอย่าตัดเด้อผมมันมึงจกยาวๆหรอเด้อ
ตัดอีกนะ
ยังสิตัดอีกอยู่ กายังมึงเฮ้ยอันนี้นะ
ฮะ
มึงเห็ดกายังเฮ้ย
กาดาว
กาดาวเขา
มันไม่ขอบตาเด้อ
เออ
มันแม่นซะ
คักเนาะมันแต่งเนาะได้ใจขนาด
เพิ่มภาพมา
โอ้
แปะกล้องอ่ะ สามร้อย
อืม
อืมเป็นสำอาง
โคตรแพงโลดขาผากนะ
อืม กับตามเนี่ย
กับตั้งนะมะตั้งมึงใส่อยู่นะ
อืม
บ่แม่นบ่
ตั้งย้อย
ตั้งย่อยบ่เออตัวมึงใส่อันอันนั้นนะอืม
ลูกจักอยู่ไสได้เนี่ยเฮียนเขาโคมมันอยู่บ่
ลูกเจ้านะ เฮานะไอ้ลอยกินนมมาแล้วลงมา จากเหตุอย่างการพี่น้องทางนั้นน่ะ
อืมฮะ
ไปปล่อยได้น้อยญาติจำมันก็ได้อยู่บ่อน
อืม นางกินแซ่บมากพี่น้องเอ้ย
อืมเจาะพี่น้อง
แซ่บไปรีได้
มันก็เดิมแหละ
อืมบ่ได้กินแต่เหิง บ่ได้ค่อยกินมีเฮากินแต่ข้าวปุ้นเนาะ
น่าจะพับนี่ คุ้น ขนาด
อืมเชข้าวปุ้นบ่ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยเพียงเด้อผู้อุปถัมภ์ ร่ำรวยร่ำรวย
เฮ้ยยายดำฉันบอกคิ้วมันเขาเหยียบกินมาแล้วว่าท่านน่ะ
ทางนี้ห่วงลูกยังก็เหยียบลูกทางนี้
จักมันอยู่ไสเลยนี่เออมันก็หลบหลบมุมอยู่แล้ว บ่สนใจเรากับลูก
กินมันเบิดเด้อเฮ้ย
บัดค่ะ
เบิดอยู่แล้วเนาะ บ่เบิดเสียของได้ น้ำมีกะทิเนาะเอิ้นมีกะทิ หักพัดก็แซ่บได้มีนะ เฮ็ดพัดมี <coughs> เคยล่ะเสื่องยังค่ะ โอ้กระเป๋าใหญ่ ระวังเด้อจะสิถูกปล้นเด้อ หืม ทางนั้น
มารุมกันคน
เขาลุมสิเบิ่นเอาบ่อยู่ที่เจ้า
ก็ตื่นเต้นกัน
สิเบิดเลย
อืม เช้าหนักนะ
<coughs> บ่ได้เห็นมึงแต่เฮิงเลยเนาะ
ก็พิวเย็นเขาเหยียบพิมพ์บุรเธอมาอยู่มุมน่ะ
เออเธอก็สลาดอยู่เนาะ
เธอได้แต่จอกอันเดียวนะ
ทางนั้นนะพี่น้อง โอ้ <coughs> กินได้ไหมเฮ้ย ยาวเขายาวเขาแค่นได้เฮ้ยกูมีน้ำมึงได้น้ำอยู่ไกลได้เฮ้ย ตากล้องกับสามตากล้องจะได้จบคลิปพี่น้องเอ้ย สามตากล้องถ่ายให้จังได้สุดคลิป อุ้ย ลูกเท้าไผ่อันนี้ โอ้ยเฮ้ยมัดหัวให้เนี่ยมันล้มนะเบิ่งเบิ่ง อีหล่ามาเอานางลูกผู้ผู้ไปเอาอยู่ผู้ลูก ป้าเมาเห็ดท่ายังไงน่ะ พี่น้องหลังจากที่คนกินแล้วก็พากันมาล้างถ้วยล้างซ้ำบัด <coughs> สืบต่อไลฟ์พี่น้องเอ้ยเฮากินสาวจอยกินแล้วก็มาบ่อนล้างถ้วยล้างบวงต่อพี่น้อง ขอบใจมาทุกผู้ทุกคนเด้อ พ่อเลยพี่น้องเอ้ยพ่อๆกันทำนี้เด้อพี่น้องเด้อเฮาสิไปล้างถ้วยซอยข้าเจ้าก่อน พ่อๆกันที่หน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคน